สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนออนไลน์นะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ
ภูมิใจนำเสนอ บทที่ 9 ตอนดาวหาง ณ กลางหาว เรียนเดือนหน้าดาวหางฮังเลจะมาโคจรใกล้โลกในระยะที่เรามองเห็นได้ ว้าว หนูอยากเห็นจังเลยค่ะ เดือนส่งข่าวด่วนมาอีกแล้ว ครั้งก่อนส่งมาสรุปไม่จริงนี่ ครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ครูเคยสอนมานะ ดินดูสิข่าวมาจากสยามนิวส์เลยนะ
ถ้างั้นเราไปขุดหลุมกันเถอะดาว
จากนั้นดาวกับดินก็ช่วยกันขุดหลุม
ลูก ๆ ทำอะไรกันอยู่
ขุดหลุมหลบสะเก็ดดาวหางค่ะพ่อแม่ แน่ใจหรือเปล่าว่าเป็นความจริง ไปตรวจสอบข่าวก่อนดีกว่านะ จากในข่าวที่แม่ไปเช็คมา นักดาราศาสตร์พูดแต่เรื่องดาวหาง ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับสะเก็ดดาวตกเลยนะ ถ้างั้นเรามาสืบแหล่งที่มาของข่าวกันดีกว่า ผมจะไปหยิบแท็บเล็ตมาให้นะครับ ข่าวที่เดือนส่งมาข่าวนั้นมาจากสำนักข่าวยิ่งใหญ่นิวส์ ลูกลองเข้าไปในเว็บสำหรับนักข่าวนั่นดูซิ ยิ่งใหญ่นิวส์อิงข่าวจากเกรียงไกรอีกทีนึง แล้วของเกรียงไกรล่ะลูก เกรียงไกรแนะนำหนังสือนิยายเรื่องฝ่าวิกฤตดาวตก เรื่องเหตุเกิดในวันสะเก็ดดาวหางชนโลก อ้าว นั่นมันหนังสือวิทยาศาสตร์นี่ แสดงว่าข่าวนี้ไม่จริงสินะ วิเคราะห์กันเก่งมากเลยลูก ลูกทั้งสองคนคิดว่าข่าวนี้ควรมีแหล่งที่มาอย่างไร จึงน่าจะน่าเชื่อถือจ๊ะ ข้อมูลควรได้รับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเรื่องกับเรื่องนั้นโดยตรงครับ แหล่งข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านค่ะ เก่งมากทั้งสองคน ดาวหางเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ครับ แม่ไม่แน่ใจลูกๆลองหาข้อมูลดูสิจ๊ะ
โอ้โห ฮังเลวิ่ง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้เขาพูดถึงความเร็วรถ อ้าว ได้ข้อมูลจากคนชื่อแฮร์รี่ ลองค้นหาดาวหางฮังเลเป็นภาษาอังกฤษดูสิ เพราะฮังเลในแต่ละภาษามันอาจจะไม่เหมือนกัน ดาวหางภาษาอังกฤษเขียนยังไงเนี่ย ลูกลองใช้โปรแกรมค้นหาคำศัพท์ดูสิ ว้าว สะดวกมากเลย พิมพ์ในโปรแกรมค้นหาเลย ต้องใส่คำว่า speed ไว้ด้วยเพราะต้องการหาความเร็ว ว้าว ง่ายมากเลยค่ะ แต่บางครั้งเราต้องใช้เว็บไซต์เฉพาะด้านเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะลูก แม่ขอแนะนำเว็บไซต์ wolfram.com เป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเชิงวิชาการ เราสามารถใช้โปรแกรมค้นหาข้อมูลหรือหาคำตอบอื่นๆได้อีกมากมาย
ดินและดาวสนใจเรื่องเกี่ยวกับดาวหาง จึงสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจนพบกับบทความเกี่ยวกับการส่งยานอวกาศและภาพถ่ายดาวหางเมื่อเข้าใกล้โลก
และอีกบทความหนึ่ง
กล่าวเกี่ยวกับการสำรวจดาวหางว่าต้องใช้คนและเสียค่าใช้จ่ายมาก
เรื่องจริงอยู่ที่มีค่าใช้จ่ายสูง แต่ก็ทำให้พัฒนาเทคโนโลยีข่าวการสื่อสารแบบก้าวหน้า บางเว็บไซต์อาจจะบอกแต่ข้อดีหรือข้อเสีย ดังนั้นเราจึงควรพิจารณาให้ดี เข้าใจแล้วครับแม่ เข้าใจแล้วค่ะแม่ 1 เดือนต่อมาเมื่อดาวหางฮังเลโคจรมาใกล้โลกอีกครั้ง ทุกคนร่วมกันดูดาวหางด้วยกัน เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ได้รับความรู้อะไรบ้างเอ่ย น้องๆ คงได้รับความรู้ไปไม่น้อยเลยนะ ทั้งเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ และเรื่องการใช้เทคโนโลยีไปค้นหาข้อมูล ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย